โอเคนะครับสอนวิธีการเพิ่มสิทธิ์ใน2การเล่นฟรีๆนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จัดไปอีก 60 บาทเนาะสามารถกดแลกเงินได้เลยนะครับ เงินจะเข้าทันทีเลยนะครับ หลังจากที่เราแลกเสร็จเนาะ กดกลับไปหน้าหลักนะครับ ในส่วนของยอดเงินนะครับก็เข้าเรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้รับในส่วนของสิทธิ์การเล่นฟรีๆตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำตามผมได้ทุกขั้นตอนเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับตรงคำว่าลิงก์เข้าร่วมเนาะกดเข้ามานะครับก็จะเจอคำว่าเริ่มช่วยเพื่อนเลยเนาะกดเริ่มช่วยเพื่อนนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าต่างเมนูการโอนเงินให้เพื่อนเนาะซึ่งตัวนี้จะเป็นเงินฟรีจากกิจกรรมนะครับกดโอนเงินได้เลยนะครับ กดโอนนะครับหรือว่ายืนยันการโอนให้เรียบร้อยเนาะโอเคนะครับหลังจากที่เราโอนเสร็จเนาะตัวนี้นะครับก็จะได้รับมาอีก1สิทธิ์เนาะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับสามารถที่จะกดเล่นเกมได้เนาะซึ่งการที่เรากดเล่นนะครับก็จะมีรางวัลเนาะ สูงสุดนะครับก็คือ100 บาทต่อ1ครั้งเนาะ เราสามารถที่กดหยุดได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็คือไม่ได้รางวัลเนาะกดลุ้นต่อได้นะครับ ตัวนี้จะใช้สิทธิ์ใน2การเล่นเนาะ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ10สิทธิ์นะครับก็สามารถที่จะเล่นได้หรือว่าหมุนได้10ครั้งเนาะ ตัวนี้ก็ได้มาอีก2คอยนะครับก็คือ2คะแนนนะครับก็คือ2บาทเนาะ1คะแนนก็คือ1บาทเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มไปให้มันครบยอดนะครับแล้วจะลองกดถอนให้ดูเนาะ กดหยุดไปนะครับ ได้มาอีก5คอยนะครับก็คือ5บาท5คะแนนเนาะ ตอนนี้ผมมีอยู่18แล้วนะครับเหลืออีก2คะแนนนะครับก็ หมุนไปอีกรอบนะครับรางวัลก็จะมี1บาท2บาทนะครับ50บาท100บาทเนาะ ได้มาอีก5นะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมลองแลกให้ดูแล้วกันนะครับตอนนี้มี23คะแนนนะครับก็ แลกไปนะครับก็คือ20บาทเนาะกดแลกเงินได้เลยนะครับ โอเคนะครับดูประวัติการเล่นนะครับประวัติการแลกเนาะผมแลกไป3ยอดนะก็คือ20 20 20นะครับ ซึ่งเป็นเงินนะครับก็ประมาณ60บาทแล้วนะครับที่ได้ทำการแลกไปเนาะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเนี่ยตัวนี้ก็แนะนำให้กดลิงก์เข้ามาเล่นได้นะครับใต้คลิปเนาะเพราะว่าในส่วนของกิจกรรม TrueMoney Wallet ยังไม่ได้มีเนาะก็คือในหน้าต่างหน้าแรกเนี่ย เราก็จะหากิจกรรมนี้ไม่เห็นเนาะแนะนำให้กด ผ่านลิงก์เนาะจะเป็นลิงก์เพื่อนๆหรือว่าจะเป็นลิงก์ของผมก็ได้นะครับก็กดเข้ามาแล้วก็อยากได้รับสิทธิ์เพิ่มเนี่ยก็แนะนำให้ทำการโอน1สตางค์ให้กับเพื่อนเนาะตัวนี้จะเป็นเงินฟรีจากกิจกรรมอยู่แล้วเนาะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ หมุนต่อแล้วกันเนาะใครที่มีสิทธิ์ใน2การเล่นเยอะนะครับตัวนี้ก็แนะนำให้มาหมุนเนาะ ตัวนี้นะครับก็รางวัลก็มี10 50นะครับ100หรือประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะลองหยุดแล้วกันนะครับจะได้เท่าไหร่ ได้มาอีก5คะแนนนะครับ ก็สะสมไปเนาะใครที่ มีสิทธิ์ใน2การเล่นเยอะเนาะก็ แนะนำให้เข้ามาเล่นเนาะ เพราะว่าจะไม่ได้เสียสิทธิ์นะครับใน2การเล่นนะเพราะว่าตัวนี้ใครที่มี TrueMoney Wallet นะครับตัวนี้สามารถเล่นได้ฟรีเนาะ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะตัวนี้จะได้รับเงินฟรีด้วยเนาะ กดหยุดไปนะครับ โอเคได้มาอีก5คะแนนนะครับ ก็ลุ้นไปเรื่อยนะใครที่มีสิทธิ์ในสองการเล่นเยอะเนี่ยจะสนุกหน่อยนะเพราะว่ามันก็จะได้เงินเนาะก็จะประมาณนั้นนะครับโอเคเรากดหยุดดูนะว่าจะได้เท่าไหร่ ให้มาอีก2คะแนนนะครับตอนนี้ผมมี17แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะหมุนไปเรื่อยแล้วกันเนาะใครที่อยากเล่นก็รีบเข้ามาเล่นเลยนะครับในส่วนของกิจกรรมเขาก็ จะจัด ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็น่าจะประมาณ ปีใหม่น่าจะหมดแล้วเนาะใครที่ร่วมไม่ทันเนี่ยตัวนี้ก็แนะนำให้รีบเข้ามาเล่นเลยนะเพราะว่าใครที่มี TrueMoney Wallet กลัวจะเสียสิทธิ์เนาะ ก็แนะนำให้เข้ามาเล่นกันนะครับ โอเคได้มาอีก5คะแนนนะครับเดี๋ยวผมแลกอีก20แล้วกันเนาะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ดูที่ประวัติการแลกนะครับเงินจะเข้าทันทีเลยเนาะหลังจากที่เรากดแลกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำงานเบื้องต้นเนาะ แล้วก็กิจกรรมนะครับเขาก็จะมีในส่วนของการชวนเพื่อนเนาะวิธีที่เราจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมเนาะตัวนี้จะเป็นภารกิจพิเศษนะครับ จะมีอยู่2ภารกิจด้วยกันเนาะ ภารกิจแรกเนี่ยหากเรานะทำการชวนเพื่อนนะครับครบ100คนเนี่ย จะได้รับเงินนะครับทันทีก็คือ500คะแนนนะครับ500บาทเลยเนาะทีนี้จะเป็นในส่วนของคะแนนนะครับที่จะเข้ากระเป๋าของเราโดยอัตโนมัติเนาะ แล้วก็ภารกิจที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการชวนเพื่อนครบ 1,000 คนนะครับ จะได้รับทันทีนะครับก็คือ 5,000 คะแนนนะครับ ตีเป็นเงินนะครับก็คือ 5,000 บาทนะครับ1คะแนนก็คือ1บาทเนาะ ในส่วนของวิธีการเปิดกล่องของขวัญนะครับหรือว่า ชวนเพื่อนเนาะตัวนี้สามารถที่จะดูได้นะครับแล้วก็วิธีการตอบรับหรือว่าวิธีการกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับต้องทำยังไงบ้างเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ การ ที่เราจะได้รับเงินเพิ่มเติมนะครับตัวนี้สามารถที่จะ กดเล่นเกมนะครับแล้วหากเรามีสิทธิ์แค่1สิทธิ์เนาะเราสามารถที่จะ หมุนไปก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ สมมุติผมได้มา5คะแนนนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นต่อที่2เนาะที่เขาแจกนะครับตัวนี้จะเป็นการแคปหน้าจอ แล้วก็แชร์เนาะในส่วนของรางวัลที่จะได้รับนะครับก็คือ 5,000 คะแนนก็คือ 5,000 บาทเลยเนาะ ตัวนี้เพียงแค่เราแคปหน้าจอเดี๋ยวผมจะแคปให้ดูเนาะ แคปไปเสร็จนะครับ ตัวนี้เราก็นำที่เราแคปเมื่อกี้ไปทำการโพสต์ลงใน Facebook หรือว่า แอปTwitter หรือว่าเป็นแอป X ของเราเนาะแล้วก็ติด #TrueMoney นะครับ X Squid Game เนาะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับหลังจากข้อความเนาะอาจจะเป็นลุ้นรับในส่วนของ 5,000 คะแนนฟรีๆเนาะหรืออาจจะเป็นแคปชั่นอะไรก็ได้นะตรงนี้เขาจะเป็นการสุ่มแจกเนาะซึ่งการแคปหน้าจอแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะมีในส่วนของเลขตรงนี้เนาะเขาจะโอนรางวัลเข้ามาให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับก็จะประมาณนี้ ตัวนี้สามารถที่จะมากดแลกรับได้ทันทีเลยนะครับหลังจากที่เราได้รับรางวัลเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการ ทำงานเบื้องต้น ซึ่งมันก็จะมีหลักๆ ก็จะมีอยู่ 3-4 ช่องทางนะครับช่องทางแรกเนี่ยก็จะเป็นสิทธิ์ในส่วนของการเล่นใครที่ยังไม่มีก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ทำตาม ที่ผม ทำให้ดูได้นะครับในคลิปเนาะ ก็ทำการโอนเงิน1สตางค์นะให้เพื่อนเนาะจะเป็นลิงก์ใครก็ได้นะครับจะเป็นลิงก์ของเพื่อนหรือว่าเป็นลิงก์ของผมก็ได้เนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ในของการเล่นนะครับอันนี้เป็นนับเป็นสิทธิ์ในสองการเล่นที่1เนาะ ในส่วนของวิธีการเล่นที่2เนี่ยจะได้มาจากการที่เราทำภารกิจพิเศษนะครับก็จะได้รับรางวัล500 บาทนะครับ ภารกิจที่3เนี่ยก็จะเป็นภารกิจ 5,000 คะแนนนะครับก็คือ 5,000 บาทเนาะตอนนี้จะจำกัดแค่1สิทธิ์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการแคปหน้าจอที่ผมบอกเพื่อนๆเนาะก็ลองไปดูกันได้นะครับในส่วนของตัวนี้เนาะ ตัวนี้สามารถเล่นฟรีทำฟรีเนาะใครที่มี TrueMoney ไม่อยากให้เสียสิทธิ์นะครับก็แนะนำให้เข้ามาเล่นทุกคนเนาะตัวนี้ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่หาสิทธิ์ใน2การเล่นได้เยอะเนาะก็ ถือว่าโชคดีไปนะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการเชิญไปเนี่ยประมาณ24 คนเนาะ แล้วก็รอการตอบกลับเนี่ยก็คือ2คนนะครับก็คือเขายังไม่ได้เข้าแอปเนาะ แล้วก็อีกประมาณ6คนเนี่ยตอบรับคนอื่นไปแล้วนะครับก็คือเขากดลิงก์คนอื่นไปแล้วเนาะตัวนี้ก็จะไม่สามารถที่จะได้รับนะครับก็จะประมาณนี้นะครับรายละเอียดก็จะขึ้นบอกทั้งหมดเลยเนาะว่าเรามีกี่สิทธิ์เล่นได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับในของการอัปเดต ในส่วนของกิจกรรม TrueMoney Wallet นะครับ X Squid Game เนาะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะสำหรับใครที่ชวนเพื่อนได้เยอะนะครับตัวนี้ก็ยินดีด้วยตัวนี้ผมก็จะลองพยายามดูก่อนนะครับว่าจะเชิญได้หรือเปล่านะครับถ้าเชิญได้ตรงไหนหรือว่าเชิญไม่ได้ไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตทีเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหากเพื่อนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจจะเล่นกิจกรรมนี้จะได้เข้าใจนะว่าการทำงานมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ จะได้ เล่น จะได้ มาดูนะว่ามันมีรางวัลอะไรบ้างนะใครที่ไม่รู้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ